ทุกคืน ตีสามตรง เสียงกึก กัก ดังมาจากศาลาวัด ตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นหนู หรือไม้ลั่นเสียงดัง แต่เมื่อกล้องวงจรปิดถูกติดตั้ง ภาพที่เห็นกลับไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่คน แต่เป็นหุ่นในศาลาที่ขยับได้เอง ไม่มีลม ไม่มีใครอยู่ใกล้ แต่มือของหุ่น ค่อยๆเลื่อนลงช้าๆ เหมือนมีอะไรบางอย่าง สิงอยู่ข้างใน บางความเงียบ ซ่อนความสยอง และในศาลาวัดนั้น ความเงียบนั้นไม่เคยว่างเปล่า ถ้าใจยังไหว กดติดตาม ช่องผีสั้นจบในตอน เพื่อฟังเรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าเล่า แชร์ไว้ ก่อนหุ่นจะมองมาที่คุณ